สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีออกจากช่อง memory นะครับอ่านี่ครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนี่เห็นไหมครับอ่าบางท่านจะใส่ความถี่เข้าไปใหม่เนี่ยครับมันใส่ไม่ได้นะครับอ่าเพราะมันติดอ่าช่อง memory อยู่นะครับอ่าท่านต้องออกจากช่อง memory ก่อนนะครับท่านถึงจะใส่ความถี่ได้นะครับอ่าวิธีออกจากช่อง memory นะครับให้ทำแบบนี้นะครับให้กดปุ่ม back เนี่ยครับกดแช่ไว้นะครับเอาทำพร้อมกันนะครับวิธีออกจากช่อง memory นะครับ กดปุ่ม back แช่ไว้ครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยหาย ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง หายท่านก็ใส่ความถี่ได้เลยครับหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าศูนย์เห็นไหมครับใส่ได้เลยนะครับเนี่ยใส่ได้เลย อ่าวิธีออกจากช่อง memory นะครับ กลับเข้าช่อง memory ก็ทำเหมือนเดิมครับกดปุ่ม Home แช่ไว้ครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับอ่าจะเข้าจะออกให้กดปุ่ม Home แช่ไว้นะครับ อ่านะครับวิธีเข้าออกจากช่อง memory นะครับก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ